ชาวมาเลเผยสาเหตุที่เมืองไทยครองใจชาวมาเลเซียได้เพราะมีหลายสิ่งที่มาเลเซียยังขาด หากพูดถึงมาเลเซียในสายตาชาวต่างชาติมักจะถูกมองว่าที่นั่นคือหนึ่งในประเทศที่ก็มีความคล้ายกับประเทศไทยมากที่สุดแห่งหนึ่งแล้วนะ ในแง่ของระดับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหรืออาจจะดีกว่าเพียงเล็กน้อยซะด้วยซ้ำไหนจะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ก็ชูจุดขายด้านของความเป็นทะเลในเขตร้อนไม่ต่างกัน แต่มันคงจะน่าสงสัยไม่น้อยว่าทำไมกลับกลายเป็นว่าประเทศไทย กลายเป็นสถานที่ที่ชาวมาเลเซียเข้ามามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในปีนี้ และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคิดอะไรกันอยู่ทำไมพวกเขาถึงได้เลือกมาที่ประเทศไทย แทนที่จะเป็นประเทศของตนเองที่มีลักษณะไม่ต่างกันมากนัก โดยหลากหลายความเห็นก็พูดถึงในมุมมองที่ประเทศไทยมีความสมบูรณ์แบบมากกว่าในเชิงการท่องเที่ยว และก็สิ่งที่การท่องเที่ยวในมาเลเซียยังขาดแต่ประเทศไทยมีครบและก็มีมากกว่าหมดเลย วันนี้เราได้รวบรวมความเห็นของชาวมาเลเซียที่ได้พูดถึงเมืองไทยมาให้รับชมกันครับ ความเห็นจาก account ที่ใช้ชื่อว่าไฟซานซึ่งก็เป็น account ของชาวมาเลเซีย แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยโดยบอกว่า การเดินทางไปประเทศไทยมันเหมือนเป็นการได้หลีกหนีความคุ้นชินในแบบดั้งเดิม รวมไปถึงข้อปฏิบัติข้อบังคับต่างๆ ในแบบของมาเลเซีย ไปที่ประเทศไทยก็เหมือนไปอีกประเทศหนึ่งที่แตกต่างกันเลย ประเทศไทยเป็นเหมือนสถานที่ที่เราสามารถหลุดออกจากกรอบได้ ที่นั่นนะไม่มีใครมาสนใจหรอกนะว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรในสายตาพวกเขา ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ทางตอนเหนือของมาเลเซียอยู่แล้ว และได้ข้ามไปที่ประเทศไทย แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่พอขึ้นไปทางตอนเหนือของไทยมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะพบเจอกับชาวต่างชาติที่เข้ามาอย่างมากมาย มันเหมือนเป็นเมืองนานาชาติซะแล้ว มันไม่ได้มีแค่คนในท้องถิ่นนะ ที่ไทยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาอย่างมากมาย อีกทั้งยังไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของความสนุกด้วย แน่นอนว่าการไปเที่ยวไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน มันต้องมีส่วนอยู่เล็กน้อยที่คุณต้องคาดหวังในความเป็นเลิศทางด้านอาหารและเครื่องดื่มความบันเทิงต่างๆ ประเทศไทยแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลยทีเดียวในด้านของเครื่องดื่ม คุณสามารถสัมผัสกับรสชาติของเครื่องดื่มได้อย่างอิสระและราคาก็ถูกมากๆด้วย เมื่อเทียบกับมาเลเซีย มันเป็นความเป็นจริงที่ว่าในมาเลทางเลือกในการดื่มมันไม่ได้หลากหลายเท่า อีกทั้งความบันเทิงในช่วงค่ำคืนก็ไม่ได้มากมาย ชีวิตในช่วงเวลากลางคืนในมาเลเซียหลาย ๆ เมือง จึงมีแต่ความมืดมิดและเงียบสงบ มันเป็นอย่างนั้นอยู่หลายเมือง มันไม่ได้มีความสว่างไสวและมีสีสันอยู่ตลอดเวลาแบบที่เมืองใหญ่ในประเทศไทยเป็น อีกทั้งเครื่องดื่มราคามันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่า นั่นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการที่จะสัมผัสประสบการณ์แบบนั้น ประเทศไทยจึงคุ้มค่ามากกว่าหลายเท่า ราคาที่แพงกว่าของมาเลเซียมันจึงไม่น่าสนใจ ในแง่ของการท่องเที่ยวผมพบว่าประเทศไทยนั้นง่ายกว่ามาเลเซียนะ อีกทั้งยังมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวที่สะดวก รวมไปถึงในการติดต่อซื้อทัวร์ท่องเที่ยวก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ชนิดที่ว่าคุณสามารถค้นหาทัวร์ที่ราคาคุ้มค่าที่สุดสำหรับคุณได้เลย การจับจ่ายใช้สอยและการไปช้อปปิ้งในไทยเป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กัน ในมาเลเซียไม่ว่าจะมีบางอย่างที่ถูกกว่าไทยอยู่บ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในทางฝั่งไทยก็น่าประทับใจ ราคาของสินค้าและอีกหลายๆอย่างมีราคาที่ถูกกว่า ผู้คนจากมาเลเซียจึงไปที่นั่นเพื่อไปช้อปปิ้ง เนื่องจากปัจจัยทางภาษีที่แตกต่างกัน ทำให้บางอย่างในไทยจึงมีราคาที่ถูกกว่าอยู่บ้าง แต่มาเลเซียก็มีข้อดีที่มีน้ำมันราคาถูก ผมคิดว่าคนไทยมาที่ประเทศของเราก็คงประทับใจในส่วนนี้ด้วยเช่นกัน ประเทศไทยมีราคาน้ำมันที่แพงกว่า แต่ถ้าพอหักลบกับค่าครองชีพ ที่ค่อนข้างคุ้มค่าทุกอย่างมันจึงออกมาราคาที่ดีอยู่ดี เพราะค่าแรงที่นั่นยังราคาที่ถูกกว่า การใช้บริการรถต่างๆ ก็มีราคาที่สมเหตุสมผล แม้ว่าราคาน้ำมันจะสูงกว่าก็ตาม แต่ค่าบริการที่คิดออกมาก็มีราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไป อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจผมคิดว่าไทยคล้ายกับมาเลเซียอยู่บ้าง การเดินทางออกจากมาเลเซียไปที่เมืองไทย อันที่จริงมันมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างอยู่นะ แต่ชาวต่างชาติมักจะมองว่าไทยกับมาเลเซียจะคล้ายกันเกือบทุกอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้น ระดับการพัฒนาใช่อยู่ที่ใกล้เคียงกันมากแล้ว แต่ในมุมมองของชาวมาเลเซียที่เดินทางไปที่ประเทศไทย เราจะเห็นข้อสังเกตที่มันแตกต่างในแบบที่ต่างชาติมองไม่ถึง อย่างเช่นเราข้ามไปที่เมืองไทย จะพบว่าผู้คนโดยทั่วไปพวกเขาไม่ค่อยได้สื่อสารภาษาอังกฤษกันเลยในชีวิตประจำวัน ยิ่งถ้าห่างไกลออกไปจากทางภาคใต้ของไทย ยิ่งแทบจะไม่สามารถสื่อสารได้เลย เพราะพวกเขาใช้ภาษาพูดของตนเอง ก็คือภาษาไทย คนไทยจะใช้ภาษาไทยเสียเป็นส่วนใหญ่ นั่นจึงเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการไปที่เมืองไทย ก็ทำให้เราพบเจอกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกหลาย ๆ ประเทศ การไปประเทศไทยทำให้เราพบเจอกับความแปลกใหม่ได้ทุกครั้ง ประเทศไทยยิ่งถ้าห่างออกไปและขึ้นไปทางตอนเหนือ เรายิ่งจะพบเจอกับความแตกต่างได้มากกว่านั้น อีกทั้งยังมีความแปลกใหม่ได้มากกว่าเดิมอีก ฉะนั้นการไปเที่ยวไทยสำหรับชาวมาเลเซียอย่างเรา มันจึงดูน่าสนใจอยู่เสมอ และการสำรวจนั้นก็ไม่สิ้นสุดสักที จะไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิม ความเห็นจากชาวมาเลเซียคนต่อมาฮาฟิสก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยเช่นกันก็บอกว่า สำหรับผมประเทศไทยทำให้เราได้พบเจอกับความแปลกใหม่ และก็พบว่าสถาปัตยกรรมในแบบพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้พบเจอมากนักในมาเลเซีย เราไปที่นั่นเพราะว่าประเทศไทยมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่าง นั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากไปสำรวจอยู่เสมอ วัดไทยสามารถพบเจอได้ทุกที่ในทุกพื้นที่ของไทยตลอดทุกเส้นทาง แต่ละแห่งมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์และแปลกใหม่ไม่น้อยสำหรับเรา เราคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมในแบบที่เป็นในแบบมาเลเซีย เพราะฉะนั้นการได้เจอสถาปัตยกรรมแบบไทย มันก็เป็นความแปลกใหม่ไม่น้อยสำหรับเรา วัดไทยสำหรับผมถือว่าเป็นความแปลกตาเลยทีเดียว อีกเรื่องที่น่าสนใจผมพบว่าอาหารไทยมีความคล้ายคลึงกับมาเลเซีย แต่รสชาติของพวกเขาจะจัดจ้านได้มากกว่า มีการพัฒนาเมนูมาอย่างหลากหลาย ผมชอบที่อาหารไทยมีความผสมผสานกับอาหารในหลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายเมนูมีความคล้ายคลึงกับมาเลเซียอยู่บ้างนะ แต่ก็มีวิธีการทำที่แตกต่างออกไปเลย ความน่าสนใจคือมีราคาที่ถูก จึงทำให้เราสามารถเลือกรับประทานได้อย่างหลากหลายและอิสระ ผมประทับใจมากเลยกับการทานอาหารที่นั่น อันที่จริงในมาเลเซียก็มีความโดดเด่นทางด้านนั้นเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าอาหารข้างทางในไทย จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่าง มันเป็นอาหารข้างทางอย่างแท้จริง ผมพบเจอร้านขายอาหารข้างทาง พวกเขาอยู่ข้างทางแบบข้างทางอย่างคาดไม่ถึงเลยก็มีเหมือนกัน และพบเจอได้ง่ายมากๆ อีกเรื่องที่สำคัญผมคิดว่าสำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะสำหรับชาวมาเลพอไปที่เมืองไทยจะพบว่าที่นั่นสามารถมอบอิสรภาพกับชีวิตได้มากกว่า ในเมืองไทยทำได้มากกว่าจริงๆ ผมหมายถึงตัวอย่างเช่น ชีวิตในช่วงเวลายามค่ำคืน จะเห็นได้ว่าแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย ชีวิตในช่วงเวลาค่ำคืนมันมีสีสันมาก และมีน้อยเมืองมากๆเลยในมาเลเซียที่จะทำได้แบบพวกเขา ข้อจำกัดในเรื่องของการดื่มแทบจะไม่มี อีกทั้งในปัจจุบันทางเลือกในความบันเทิงก็มีมากกว่าด้วย ผมคิดว่าค่อนข้างโดดเด่นทางด้านนี้เลยสำหรับประเทศไทย พวกเขามีความบันเทิงในช่วงเวลาค่ำคืน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นกับเมืองทั่วๆไปในมาเลเซีย ประเทศไทยมีสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มาเลเซียยังขาด แน่นอนมันสร้างความแปลกใหม่สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการไปไทยก็เหมือนไปอีกที่หนึ่งที่แตกต่างกันไปเลยสำหรับผมถ้าพูดถึงในเรื่องของค่าครองชีพในปัจจุบัน ในตอนนี้หลาย ๆ อย่างก็มีความใกล้เคียงกันแล้ว ทั้งสองประเทศอาจจะแตกต่างเพียงเล็กน้อย ประเทศไทยครองใจชาวมาเลได้ นั่นเพราะว่าต้องยอมรับนะว่ามาเลเซียยังมีรายได้ที่สูงกว่าอยู่ ผู้คนโดยทั่วไปจึงมองว่ารายได้ที่สูงกว่าที่หาได้ในมาเลเซีย พอไปใช้ที่ประเทศไทยมันจะคุ้มค่าได้มากกว่า นั่นจึงทำให้การไปทุกที่ในประเทศไทยก็สามารถรับทุกอย่างได้ในแบบที่คุ้มค่ามากกว่า อันที่จริงก็เริ่มมีหลายอย่างที่ไทยก็มีระดับค่าครองชีพที่เข้าใกล้เคียงกับมาเลเซียมากขึ้น ผมคิดว่ามันเกิดจากการที่มีการพัฒนามากขึ้นด้วย ถนนไทยดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอยู่นะ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะพัฒนามากกว่ามาเลเซียก็เป็นได้ เนื่องจากการท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตมากๆ มันส่งผลให้ประเทศแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางภูมิภาคทางด้านการท่องเที่ยวของเอเชียเลยทีเดียว มันไม่ใช่แค่ระดับอาเซียนเท่านั้น แต่พวกเขาเป็นศูนย์กลางของทั้งเอเชียได้เลยในแง่ของการท่องเที่ยว ซึ่งผมคิดว่ามันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงๆเข้ามาได้อย่างมากมาย และจะส่งผลให้ผู้คนในท้องถิ่นสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้น และมากกว่าผู้คนในมาเลเซียโดยทั่วไปก็เป็นได้ และได้จากการท่องเที่ยวมันสูงมากจริงๆและที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า สำหรับชาวมาเลเซียที่หมดความตื่นเต้นกับการท่องเที่ยวในประเทศมาเลแล้ว หลายๆคนมักจะไปที่ประเทศไทยเพราะนั่นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมา เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังขาดในมาเลเซียอันที่จริงผมคิดว่าชาวต่างชาติหลายๆคนก็พูดถูกนะว่าไทยกับมาเลเซียค่อนข้างคล้ายกันหลายอย่าง แต่เพียงแต่มาเลเซียอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง จึงทำให้หลายสิ่งเองก็ขาดหายไป ในขณะที่ประเทศไทยเป็นเหมือนมาเลเซียในเวอร์ชันอัปเกรดทางด้านการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นจะมีความอิสระ และก็มีความหลากหลายทางเลือกที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย คุณคิดดูแล้วกันว่าแม้แต่หาดใหญ่หรือสงขลาก็ยังเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับชาวมาเลได้ เพราะการข้ามไปที่นั่นความคุ้มค่ายังมีมากกว่าเสมอ โรงแรมทุกแห่งในหาดใหญ่แทบจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียทั้งนั้น ทุกวันนี้การเดินทางแทบจะไม่แตกต่างกันแล้วถนนหนทางในหาดใหญ่เห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงและเทียบเคียงได้กับเมืองใหญ่ๆของมาเลเซียได้แล้วในปัจจุบันจากแต่ก่อนสภาพถนนของประเทศไทยไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ทุกวันนี้พวกเขาพัฒนาเข้ามาได้อย่างใกล้เคียงมากขึ้นทำให้การเดินทางสะดวกแทบจะไม่แตกต่างกันแล้ว ในขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า หากคุณจะเทียบในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเดินทางการคมนาคม คุณควรเข้าไปดูที่กรุงเทพมหานครของประเทศไทย ที่นั่นมีระดับการพัฒนาที่น่ากลัวกว่าที่คิดเอาไว้ พวกเขาเติบโตเร็วมากๆสำหรับเมืองแห่งนั้น และก็เป็นมหานครที่ใหญ่กว่า KL มากด้วย เพราะฉะนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวจะช่วยส่งเสริมให้ประเทศของพวกเขาเติบโตได้มากขึ้นไปอีก ในขณะที่มาเลเซียมีเพียงความหวังเล็กน้อยในปัจจุบันเท่านั้น ที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ แต่สำหรับผมคิดว่ามาเลเซียคงไม่เติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วแหละ ในขณะที่ประเทศไทยยังพอมีความหวังอยู่บ้างจากสิ่งที่พวกเขากำลังทำกันอยู่ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ